วันนี้กูจะมาบอกเคล็ดลับการเรียนที่ทำให้มึงเรียนเร็วกว่าเพื่อนมึงทุกคนนะ ถ้ามึงเป็นหนึ่งในคนที่โหอ่านหนังสือมา หก เดือน หนึ่ง ปี วันละ หก ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง แต่เกรดก็ไม่ดีสักทีนะอ่านเท่าไหร่แม่งก็ไม่เข้าหัว อ่านเท่าไหร่แม่งก็ทำไม่ได้ มึงฟังวันนี้กูจะมาบอกเคล็ดลับวิธีการเก่งให้เร็วที่สุด โอเคเนาะ โอเค ขอแนะนำตัวนิดนึงก่อนจะเริ่มนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Mister Phoops Channel นะครับ ผมภูผา ผมจบจาก University of Cambridge สาขา Engineering นะครับ กูเป็นคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษพัฒนาตัวเองจนกระทั่งกูสอบ IELTS ได้ แปด ไม่ใช่เพราะว่ากูเก่งอังกฤษแต่ด้วยวิชาต่างๆที่หัวสามารถบริการสอบ สิบสี่ ครั้งถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียน IELTS กับกูนะ Add ไลน์ทักมาเลยลิงก์อยู่ใน description description ข้างล่างนะจ๊ะ Skill ละก็ร้อยเก้าสิบเท่านั้นถูกและดี Mister Phoops IELTS เท่านั้น LINE ID แอท phuphatutor มาเรามาเริ่มกันเลยตอนนี้มีเลขม.ปลายออกมาแล้วนะ อ่ะ นี่คือกราฟของความเก่ง พวกมึงน่าจะเคยเห็นกราฟอันนี้แล้วนะในชีวิตนี้ คืออะไร คือสมมติว่ามึงอยากจะเริ่มเรียน skill อะไรใหม่ๆ สักอย่าง เช่น ดนตรีกีฬา หรือว่า อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น มึงจะสอบ IELTS ถูกไหม IELTS นะ สมมติว่ามึงจะสอบ IELTS อ่ะ มึงไม่เคยสอบ IELTS มาก่อน ไม่เคยเห็นข้อสอบ IELTS มาก่อน มึงต้องเริ่มจากตรงนี้ ถูกไหมถ้าเกิดมึงอ่านหนังสือไปเรื่อยๆ มึงลงเวลากับมันไปเรื่อยๆ ความเก่งของมึงก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะ ตอนแรกๆ เนี่ย learning curve มันก็จะเร็วมาก มันก็จะเก่งขึ้นอย่างเร็วมาก พอมึงไปถึงสักพักนึงเนี่ย อ่า มันก็จะค่อยๆ ช้าลงช้าลงช้าลง เพราะมึงเก่งไปแล้ว โอเคไหมโอเค นี่คือ learning curve ที่หลายๆ คนเนี่ยเคยเห็นแล้วนะ กูเอามาให้ดูเพราะอะไรนะ ความสำคัญคือไม่ว่ามึงจะสอบอะไรหรือจะเรียนอะไรให้เก่งนะ มึงต้องดูกราฟนี้ให้ดีๆนะคำว่าเก่งคืออะไร คือมึงอยู่ตรงนี้นะ กูขอตัดตรงนี้แล้วกัน ตรงเนี้ยคือเก่ง เห็นไหมถ้ามึงเกินเกณฑ์ตรงเนี้ยคือมึงเก่ง โอเคไหมกู assume ว่ามันคือเกณฑ์ตรงนี้นะ คนที่เกินเกณฑ์ตรงนี้คือคนที่ได้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของห้องนะ สอบ IELTS เนี่ยเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ได้แปดอ่ะสอบเลขในห้องสอบฟิสิกส์ในห้องเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็น top ของห้องเห็นไหมนี่คือมึงเก่งนะ มึงจะทำยังไงให้มึงจากเริ่มเนี่ยไม่รู้ที่อะไรเลย ให้กลายเป็นเก่ง มึงจะทำไง อ่ะ อ่านหนังสือสิ ถูกไหมมันก็ง่ายๆแค่นั้นเลย ก็คือมึงใส่เวลาเข้าไปเนี่ย มึงยัดเวลาเข้าไป มึงก็จะเก่ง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 ขึ้น จนกระทั่งมึงเกินเกณฑ์ก็คือมึงกลายเป็นคนเก่งขึ้นมาจากคนโง่ นะ แต่คราวนี้มันมีเทคนิคอะไรที่บางคนเนี่ยขึ้นกราฟอันเนี้ยเร็วกว่าเพื่อนนะบางคนอ่านหนังสือว่าเฮ้ยหกชั่วโมงสิบสองชั่วโมง หลายเดือนหลายปี สอบได้คะแนนก็ไม่ดี แต่บางคนมาถึงปุ๊บ อย่างกูเงี้ย อ่านหนังสือสุดท้ายตอนที่สอบเคมบริดจ์สองเดือนสุดท้ายแค่นั้นแหละปื้มทีเดียว ทีเดียวเลย first class นะ ก่อนหน้านั้นกูไม่ค่อยไม่ค่อยได้อ่านเลยกูไปเที่ยวนะเพราะอะไร เพราะอะไรทำไมกูถึงขึ้น curve ได้เร็ว เพราะอะไร โอเค ฟัง อ่ะก่อนอื่นเลยนะมึงต้องเข้าใจก่อนว่า curve อันเนี้ย พอมึงขึ้นไปแล้วมึงลงได้ แปลว่าอะไรวะ กูยกตัวอย่าง สมมุติว่าวันนี้กูอ่านหนังสือนะกูอ่าน IELTS กูจะสอบ IELTS นะยกตัวอย่างการสอบสอบ IELTS กูอ่านหนังสือ สิบสองชั่วโมง นะ มา กูก็จะขึ้นมาอยู่ตรงเนี้ย กูก็จะเก่งขึ้นมานะกูก็จะไปเรียนรู้ว่าเออเนี่ยอ๋อ IELTS มันเป็นอย่างนี้นี่เองเรียนตามที่ กูสอนนะสมมติว่าดู YouTube Mister Phoops สอน IELTS นะโอเคมึงเก่งขึ้นมาตรงนี้ละ แล้วมึงก็หยุด แล้วมึงก็หยุดมึงคิดว่ามึงจะอยู่ตรงนี้อยู่ไหม skill มึงจะอยู่ตรงนี้อยู่ไหม ไม่ความเก่งมึงก็ลดถูกป่ะความเก่งมึงก็ลดลงมาแต่อยู่ตรงนี้เพราะมึงลืม นะสมองของคนเรามันไม่ใช่แบบข้อมูลคอมพิวเตอร์นะเว้ย สมองของคนเรามึงเรียนได้มึงเข้าใจได้มึงก็ลืมได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น นะเพราะฉะนั้น ถ้ามึงเรียนเรียนหยุดหยุด มึงก็จะลืมลืมมึงก็จะเริ่มต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่กลับมาเริ่มต้นใหม่ ทุกครั้ง นะอ้าวแล้วไงนะเทคนิคมันอยู่ตรงนี้เทคนิคมันอยู่ที่ว่าถ้ามึงเพิ่งเริ่ม skill แรกๆนะเช่น IELTS ถ้ากูเริ่ม skill เริ่มเรียนเริ่มติว IELTS แรกๆกูจะขึ้นเร็วถูกไหมแต่กูจะลืมง่าย กูเห็นทีนึงปุ๊บอ่ะกูลืมแล้ว อ่ะ กูทำสิบสองชั่วโมงปุ๊บกูขึ้นไปตรงนี้ปุ๊บอ่ะ วันรุ่งขึ้นไม่ได้ทำตกมาอยู่ตรงนี้ละวันรุ่งขึ้นไม่ได้ทำตกมาอยู่ตรงนี้ละอ่ะ อีกนิดนึงจะกลับมาที่จุดเดิมละ อ่ะ มึงลืมง่ายตอนแรกๆมันตกเร็วแต่ถ้าเป็นช่วงหลัง ตอนมึงเก่งแล้วเนี่ย อ่ะนี่เคล็ดลับเลยนะมันจะตกช้า ตกช้าคืออะไรคือถึงมึงไม่ได้ทำมึงก็จะไม่ลืม อ่านี่คือความแปลกความจริงมันก็ไม่แปลกหรอกคือมึงพอมึงทำเยอะๆมึงเห็นบ่อยๆมึงเลย มึงเลยจำได้มากมากขึ้นมึงก็เลยลืมยากขึ้นนะกูยกตัวอย่างเช่นไอ้พวก นักกีฬาเก่งๆเงี้ยนะถึงเขาแขวนนวมไปหลายปีไม่ได้เล่นมาหลายปีเขากลับมาเล่นแป๊บนึงแม่งก็กลับมาเก่ง เร็วมาก ถูกไหมกูไม่เล่นไวโอลินมาตั้งนานละกูกลับมาเล่นกูกลับมาซ้อมหน่อยกูก็เล่นกูก็เล่นได้ นะกูอาจจะไม่ได้เก่งเท่าเดิมแต่ว่า learning curve มันจะเร็วมากนะเพราะกูมี skill อยู่แล้ว กูเก่งแล้วถูกไหมกูเก่งแล้วกู ถึงกูตกลงมากูไปได้เร็ว โอเคไหมโอเคเพราะฉะนั้นถ้ามึงขึ้นมาถึงตรงนี้แล้ว skill มึงใกล้ๆที่มึงเก่งแล้วเนี่ยมึงจะตกช้า โอเคแล้วมันมันมันเกี่ยวอะไรมันบอกอะไรพี่ภูผาต้องการจะบอกพี่อะไรเนี่ย กูต้องการจะบอกว่า ถ้ามึงจะอ่านอะไรก็ตาม มึงจะติวอะไรก็ตาม มึง ต้องติวอย่างเดียวให้มึงขึ้นมาถึงตรงนี้เลย ทีเดียว หลายคนนะ บอกว่าอยากจะเก่งภาษาอังกฤษปิดเทอมเนี้ยอยากจะเก่งภาษาอังกฤษอยากจะเก่งเลขอยากจะเก่งฟิสิกส์ จัดตารางเวลาอย่างดี ฟิสิกส์สองชั่วโมงภาษาอังกฤษสองชั่วโมงเลขสองชั่วโมงทุกวัน ทำไปเรื่อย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  กูจะบอกให้มึงจะสู้คนที่ทำอย่างเดียวไม่ได้เพราะอะไรเพราะมึงแบ่งเวลาวันหนึ่งอ่ะมึงเรียนได้แค่สองชั่วโมงมึงก็ขึ้นอยู่อย่างเงี้ยขึ้นไปตรงเนี้ยจากศูนย์มึงก็ขึ้นไปตรงเนี้ยอ่ะ ตกอีกละอ่ะขึ้นมาตกอีกละขึ้นไปตกอีกละขึ้นมาตกอีกละมึง เดินช้ามาก นะมึงจะเก่งช้ามาก นะ เพราะนั้นวิธีคือมึงจัดตารางเวลามึงใหม่เลย จัดยังไง มึงทำอย่างเดียว มึงเลือกอย่างเดียวว่ามึงจะเก่งอะไรแล้วมึงทำอย่างนั้นอย่างเดียว จนกระทั่งมึงขึ้นไปถึงตรงนี้ เข้าใจไหมจนกระทั่งมึงขึ้นไปตรงนี้ กูอะตอนที่กูจะสอบนะ กูไม่เคยจัดตารางเวลาแบ่งเวลาเป็นแบบอ่ะครึ่งเช้าทำงี้ครึ่งบ่ายทำงี้กูไม่ อาทิตย์นี้อาทิตย์นี้กูจะสอบ IELTS กูจะทำ IELTS อย่างเดียว IELTS อย่างเดียวรวดเดียวขึ้นไปถึงปื้บตรงนี้เลยเห็นปะพอกูขึ้นไปตรงนี้แล้วอ่ะ กูค่อยแบบ อ่ะ อาทิตย์หน้าค่อยมาทำใหม่อาทิตย์หน้าค่อยมาทำใหม่มันก็จะเป็น skill ที่มึงค่อยๆขึ้นไปแล้วมึงจะไม่ลืมไม่ตกกลับมา เข้าใจปะเพราะนั้นจัดตารางเวลามึงใหม่ทำจนกระทั่งมึงเก่งไปเลยนะสมมุติว่าปิดเทอมนี้มึงมีเวลาอีกเท่าไหร่อ่ะ สองสามอาทิตย์ก่อนเปิดเทอมนะแทนที่มึงจะบอกว่าเฮ้ยกูจะเก่งหลายอย่างมึงเลือกอย่างเดียว มึงจะเก่งเลขอย่างเดียวมึงเก่งเลขอย่างเดียวมึงทำเลขทั้งวันทุกวันอาทิตย์หนึ่งมึงลองดูดิมึงจะเก่งเร็วมากเปิดเทอมมาถึงปุ๊บมึงจะกลายเป็นคนที่เก่งกว่าเพื่อนมึงทันทีเพราะอะไรเพราะมึงขึ้นเร็วพอมึงขึ้นเร็วปุ๊บมึงมาถึงตรงนี้ปุ๊บมึงไม่ลืมแล้ว อะมึงจะลืมช้ากว่าคนที่โอ้โห ค่อยๆค่อยๆไต่ค่อยๆไต่ค่อยๆไต่ไปเสียเวลา นะเพราะนั้นนี่คือเคล็ดลับเลยนะทำอย่างเดียว ทำอย่างเดียวโอเคทำอย่างเดียวจนกระทั่งมึงเชี่ยวชาญพอมึงเชี่ยวชาญปุ๊บ มันจะลืมง่ายเอ้ยมันจะลืมมันจะลืมไม่ได้มันจะลืมได้ยาก เห็นไหมมึงสอบ IELTS ก่อนสมมติว่าอ่ะหลายคนบอกโอ้พี่ภูผาครับผมมีสอบตั้ง สามสี่ วิชาผมจะมาทำอย่างนี้ได้ไง มึงทำทีละวิชาอาทิตย์นี้มึง IELTS อาทิตย์นี้มึง S S โทษทีอาทิตย์ต่อถัดไปมึงสอบเลข ฟิสิกส์อาทิตย์หนึ่งหนึ่งวิชานะไม่จำเป็นต้องอาทิตย์หนึ่งหรอกเอาที่มึงคิดว่ามึงจะไปถึงแล้วมึงเก่ง นะสำหรับกูมันคือหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราก็วนอ่ะ อ่ะหนึ่งอาทิตย์กูถึงจะขึ้นมาตรงนี้ โอเคไหมนี่คือวิธีนี่คือวิธีนะจ๊ะ โอเคคราวนี้อีกนิดหนึ่งนะยังไม่จบ มีอีกเรื่องหนึ่งที่กูอยากจะพูดมากนะเดี๋ยวกูสรุปให้พวกมึงฟังก่อนหนึ่ง ทำอย่างเดียว หนึ่งอย่าง จนเก่ง นะสอง ถ้าเกิดมึงอยากจะเก่ง กีฬาเออฟุตบอลมึงจะทำไง มึงต้องมึงจะนั่งดู YouTube ฟุตบอล ไหมมึงจะแบบเรียน เอ่อใส่กระดาษอ่านหนังสือดูว่าฟุตบอล กลยุทธ์มันเป็นยังไง ไหม อ่ะมึงอาจจะทำถูกไหมแต่นั่นไม่ทำให้มึงเก่ง ที่ทำให้มึงเก่งคือมึงต้องออกไปสนามบอลแล้วไปเตะบอล นะ หนังสือก็เหมือนกันถ้ามึงอยากจะเก่ง ไม่ใช่ว่ามึงเรียนอย่างเดียวไม่ใช่มึงดูเลคเจอร์อย่างเดียว มึงต้องทำ อ่ะหลายคนไม่ทำไม่ทำอะไรไม่ทำโจทย์ ถ้ามึงสอบภาษาอังกฤษมึงก็ต้องไปเขียน writing เยอะๆถ้ามึงสอบเลขมึงไปทำโจทย์เลขเยอะๆเข้าใจไหมถ้ามึงสอบ IELTS เงี้ยมึงไปทำ reading มึงไปทำ listening ไปทำ writing มึงไปทำมันมีโจทย์ให้มึงทำเยอะแยะมากมาย นะมึงต้องทำ ทุกการเรียนรู้มาจากการทำไม่ได้มาจากการเรียน นะถ้ามึงจะเก่งมึงต้องทำมึงเรียนเสร็จแล้วมึงต้องไปทำ นะอันนี้กูเน้นย้ำนะ ให้มึงทำเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาที่มึงจะใช้ แล้วเรียนน่ะแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มึงทำมึงถึงจะเก่งมึงเรียนให้มึงรู้เรื่องนะสมมติว่ามึงจะสอบฟิสิกส์มึงไปเรียนฟิสิกส์ให้เข้าใจ concept โอเคเข้าใจกูเข้าใจเสร็จแล้ว เสร็จแล้วมึงไปทำนะทำ ทำโจทย์ อ่ะสรุปโน้ตออกมาสรุปโน้ตออกมาเรียกว่าทำนะเพราะอะไรเพราะมันคือการที่มึง take action มึงเขียน อ่ะมันคือการทำ ทำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียนจริงๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะถ้า เราเคยบอกเฮ้ยอย่างนี้มันจะทำไม่ได้เปิดโจทย์มาทำไม่ได้ ไม่เป็นไรมึงเปิดโจทย์มาทำไม่ได้มึงดูเฉลยมึงทำไป นะทำเป็นการเรียนไม่ได้ทำเพื่อ test ตัวเองทำโจทย์เพื่อเรียนรู้ไม่ได้ทำโจทย์เพื่อ test ตัวเอง โอเคไหมมึงทำสองอย่างเนี้ยมึงทำสองอย่างเนี้ยนะวันเนี้ยมึงดูคลิปกูจบมึงทำสองอย่างเนี้ยเปิดเทอมมามึงจะกลายเป็นคนที่เก่งที่อะไรก็ตาม สักเรื่องหนึ่งแน่นอนกูการันตีนะลองไปทำดูถ้ามึงดูเสร็จแล้วมึงไม่ทำเหี้ยอะไร ก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีนะจ๊ะ โอเคใครคิดว่าคลิปนี้ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ Mister Phoops Channel มีคอนเทนต์ดีๆคอนเทนต์ที่มีประโยชน์พวกมึงทุกวันโอเคตอนนี้ ใครอยากเรียน IELTS add มาเก้าร้อยเก้าสิบต่อ skill เท่านั้นใครอยากเรียนเลขม.ปลายสองร้อยเก้าสิบต่อบทเท่านั้นตอนนี้แคลคูลัสเพิ่งออกมานะจ๊ะเจอกันไปละ